อ่ะพี่เท่ง
บวงสรวง
comeback แล้ว สิบเก้าปีความรู้สึกเป็นไงคะแบบแฟนๆรอคอยอะค่ะ
สิบเก้าปี
เหรอ
เหรอทำไม
มันมันมันเหมือนกับ
รอแบบ
เอ่อถ้าถามตัวเองว่า วันนี้ได้เปิดหลวงพี่เท่ง Come Back เนี่ย มันรู้สึกว่าเฮ้ยเรารอมาตั้งสิบเก้าปีเชียวเหรอ ซึ่งความจริงมัน เฮ้ยมันผ่านมาเร็วมากเลยนะ นี่พอพูดขนลุกเลยเรื่องจริงคือได้กลับมาแล้วมัน มันจะเป็นหลวงพี่เท่งสี่ห้าหกมันมันมันไม่ใช่อ่ะ เพราะการกลับมามันต้องบอกพี่ว่าพี่ สากลหน่อยหลวงพี่เท่ง comeback ทำรู้สึกว่าเฮ้ยกลับมาแล้ว ก็มาพี่นกก็ลงมามาคุยกันก็เราเฮ้ยถ้าอย่างนั้น จะทำกัน จะทำกันหลังจากที่ตรงนี้ พระนครฟิล์ม นะพี่จุ้ย
ครับ
เขาก็นิ่งมา ตั้งแต่หลวงพี่เท่งเลย พอวันนั้นผมกับพี่โน้ตได้มามาหามาหาเฮีย มันเหมือนมาเปิดโลกอ่ะ ทุกอย่างทุกอย่างมันคือ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพี่เท่งจะ comeback กลับมานะพระนครฟิล์มก็ต้อง comeback กลับมาเหมือนกัน
พร้อมกันเลย
พร้อมกันเลย
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นคำพูดของเฮียเลยวันนั้นที่ที่คุยเออไม่เป็นไร ผมเสียงดังผม เป็น commentator เวิร์กพอยต์ คือพอมาหาเฮียเนี่ยผมผมกับเท่งแล้วก็ป้าออน เป็นผู้ดูแลนี่นะก็ ก็นัดเฮีย เฮียบอกเฮ้ย จริงเหรอมาเลยจริงๆอะคนเข้ามาหาเฮียเยอะนะขอพูดคำนี้คือมาอยากให้เฮียทำหนังอยากให้เฮียทำโน่นทำนี่เฮียเฮียแกก็เฉยๆอะพอให้ป้าออนโทรมาพระนครฟิล์ม เฮียก็บอกเฮ้ยจริงเหรอโอเคผมก็โทร ขอคิวจากเท่งเฮ้ยเท่งเรานัดพร้อมกันหน่อยมาหาเฮีย มาหาเฮียที่พระนครฟิล์มเลย โดยที่มานะตอนนั้นนะโครงเรื่องก็ยังไม่มี บทก็ยังไม่มีแล้วว่าจะทำไงมีแต่ชื่อเรื่อง
ดีเฮียเขาไปถามว่ามึงสองคนมาทำไม
เออแต่บังเอิญก็มาก็ present ให้เฮียเขาฟังว่า อยากจะทำอย่างนี้อย่างนี้นะคือคุยไม่เยอะคุยนิดเดียวเฮียบอก ดี นอกจากดีแล้วเฮียบอกดีพระนครฟิล์มจะได้ comeback ด้วย แค่นี้เองแล้วเฮียเขาเรียกผมนานะนโนตอยากทำอะไรทำเลย ผมดีใจนะที่เข้ามาหาผม ผมที่แรกก็อยากจะบอกเฮียว่าไปมาหลายที่แล้วเขาไม่เอาเราก็ไม่กล้าพูด
เอ็นดู
ไอ้นี่หยอกหยอกก็ก็เลยบอกบอกเฮียว่าผมผมกับเท่งเถิดเทิงตั้งใจมากหลังจากนั้นเราก็เริ่มงวดกันเรื่องบท เรื่องใครจะมาทำบทเป็นโครงเรื่องราวจะเป็นยังไง หรือทิ้งไปโอ้โห หลายร่างมากไม่เอาเท่งเอาผมไม่เอาบางทีผมบอกอันนี้ต้องเป็นแบบนี้เท่งไม่เอา เราก็ต้องไม่เอาตามเขาง้อเขานี่เพราะผมก็บวชไม่ได้เป็นหลวงพี่เท่งไม่ได้ เขาไม่ได้ก็ต้องเอาตามเขาก็เลยคิดนักแสดงวันนี้ยังมาไม่ครบนะครับนักแสดงนักแสดงวันนี้ยังมาไม่ครบนักยังมาไม่ครบแล้วมันจะมีเซอร์ไพรส์นักแสดงที่มาสอดแล้วมารับเชิญอันนี้เก็บไปเป็นความลับไปเห็นกันในหนังเลย
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ฮัลโหลครับเมื่อกี้ก็คือบวงสรวงบรรยากาศเก่าๆมันกลับมาไหมฮะ
พระนครฟิล์ม
มาตั้งแต่เมื่อคืนตั้งแต่ลิเวอร์พูลชนะหนึ่งศูนย์แล้ว ไม่ไม่เกี่ยวนะ มันมันมาตั้งแต่มันมาตั้งแต่เราเริ่มคิดแล้วเราเริ่มวางตัว แล้วก็เริ่มมามองกันว่า เฮ้ย เราจะทำหนังพระ ให้มันไม่เหมือนหนังพระที่เคยเห็นมาไม่ว่าในหนังหรือในละคร ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบงานสร้างในในในสีของหนังหรืออะไรต่างๆเราจะทำยังไงกันก็ได้หาคนที่เฮ้ยเขาคุณลองดีไซน์ให้ผมที่แล้วเราประชุมกันเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมาเห็นพ้องต้องกันหมดเลยหลวงพี่เท่งก็เห็น โยมส่งก็เห็นเหมือนกันตรงนั้นเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเอาแบบนี้เอาแบบนี้ คือหนังพระเนี่ยส่วนมากเราจะเห็นกุฏิเห็นโบสถ์เห็นกำแพงเห็นอะไรก็คือ เปิดมาเมื่อไหร่ก็จะเดิมๆใช่ไหม แต่วันนี้เราจะทำไม่ให้มันเดิมอะ
ที่พอที่พอ
แต่ให้มันดี
spoil ได้อะค่ะ
ฮะ
แง้มแง้มเป็น teaser แบบว่าเอ้ยมันแบบเฟี้ยวนะอะไรเงี้ย
ที่พอแง้มๆได้ความอ่า การกลับมาในช่อง
คือคือหนังเราจะเป็น mood and tone ซึ่งมันมันจะมีอ่าส่วนเรื่องราวนะมันคงจะ spoil ไม่ได้ฮะเพราะหนังตลกเนี่ยมันเปิดไม่ได้เหมือนกับหนังบู๊หรือหนังรัก เพราะว่ามันจะเป็นมุกมันจะเป็นอะไรของมันอยู่ในหนังแต่หนังเรื่องนี้ ถามว่าความตั้งใจผมกับเท่งตั้งใจมากครับ ปกติเนี่ยเขาไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์นะเขามีโทรศัพท์แต่เขาวางไว้แล้วเขาไปไหนก็ไม่รู้ แต่พอทำหลวงพี่เท่ง comeback ปุ๊บเนี่ยโทรไปเขารับหรือถ้าไม่รับเดี๋ยวเขาก็ต้องโทรกลับมามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ไม่เชื่อถามลูกชายก็ดูถามโอเฮงดู
ใช่ครับ
อ่า หลังจากนั้นเราก็มาวางว่าเฮ้ยเด็กวัดนี่เราจะเอาเด็กวัยรุ่นเป็นยังไงเป็นใครดี บังเอิญผมมีโปรเจกต์ในใจผมว่าผมคิดจะทำหนังอยู่เรื่องหนึ่งผมต้องการอยากได้ลูกของสามชาติ ลูกของหม่ำของเท่งของโหน่ง เอามาที่ดูซิมันจะเป็นยังไง อ่าซึ่งอย่างโงเฮงเนี่ยลูกของเท่งเนี่ยอ่าเขาก็เขาใน YouTube อ่ะเขาดังอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเขาไม่เคยเล่นหนังเลย อ่าแล้วผมก็คิดเอ๊ะในเมื่อเอาเอาลูกสามชามา แล้วลูกไอ้โน้ตก็หน้าตาดีเนี่ยก็จำเป็นต้องเอามา อันนี้อาจารย์เด๋อ
วันนี้ลุง
ไม่ เพียงแต่ว่า character เราแยกกัน
เรา ใช่แล้วเราเราต้องบอกก่อนว่าที่เอา เอาลูกสามช่ามาเนี่ย ในความที่เราคือ ไม่เกี่ยวสามช่าเลย
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับลูกโน้ตเลย คือตัวละครที่เรามองว่าเฮ้ยบุคลิกอย่างนี้ บุคลิกอย่างนี้เรา สามคนมันไม่ต้องแสดงนะ เอาบุคลิกเขาที่เราเห็นลูกเราเป็นบุคลิกอย่างนี้เอามาเล่น
เอานิสัยเขานิสัยเขามาเล่น
อ่าเราเห็นน้องมิกเป็นอย่างนี้ มิกเล่นแนวมิกแนวมิกเลย บุหรี่ที่ไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรเล่นอย่างนั้นเลย
จริงเหรอไหม
มัน
อ่ะเอา
อ่ะ
เออ
เอาไปเลยไปตัวเข้ามาครับ
มันเลยเลยเป็น character ที่เราวางง่าย
อ่า
พอเอาแบงค์มาปั๊บ อันนี้คิดหนักเลยเนี่ย ผมคิดหนักเลยนะ
เออ
ผมคิดหนักเฮ้ยมันมัน
เป็นซะอย่างเงี้ย
มันโผล่มาแต่ละครั้งแต่ละครั้ง คือเขาต้องมีอะไร
ยังไม่ถ่ายเลยทะเลาะกันใช่ไหม
คือเขาต้องมีอะไรแต่ละคนที่โผล่มาคือต้องมีอะไร character ชัดเจนแต่ผมว่าสามคนนี้เนี่ยจะหาสู้ตัวนี้ไม่ได้
นี่นะในในบทที่ร่างไว้ลูกชายผมผมก็เกรงใจนะเฮ้ยเดี๋ยวลูกชายผมมันจะเด่นกว่าลูกแก๊งสามช่าเปล่านี่นู่นนั่นสรุปว่าพอมาประชุมบทกันจริงคนนี้เขายัดบทให้กับน้องแบงค์เยอะมากแต่น้องแบงค์เขาอยู่คนละฝ่ายกับกับ นี่นะกับสามคนนี่นะอ่าแต่ไว้ไปดูในหนังมันมีอะไรอีกเยอะ
มาถึง น้องๆผู้หญิงสาวๆ
สาวๆอ่ะขยับมาหน่อยลูก
หน้าเลย
นี่
หน้านี่ลูก
อ่า
มิลลี่
มิลลี่
แนะนำ
บอกแนะนำลูกแนะนำเลย
แนะนำตัวอย่างได้ยินเสียงลูกอ่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิลลี่นะคะ
ผลงานผลงานมีอะไรที่ผ่านมามีอะไรบ้างที่คนรู้จักอยู่ตอนนี้
เล่นลิเก
เฮ้ย ไม่ใช่หมิวเขมจิรา
ตอนนี้ก็ก็มีผลงานเพลงด้วยค่ะ แล้วก็จริงๆเอ่อส่วนใหญ่จะเป็นเบื้องหลังทำเพลงสกอร์หนังเบื้องหลังค่ะใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ดนตรีนี่มิลลี่เนี่ย เล่นได้เกือบทุกอย่าง ความสามารถนะ นี่คือน้องมิลลี่ก็ภาษาบ้านเราก็คือนางเอก คนต่อไปคือน้องพลอยนี่ผลงานไม่มีนะครับ
มีมี
เอามา
โอ้ย
มงกุฎเพชรอ่ะบอกลูกผลงาน
ค่ะเอ่อ ผลงานเหรอคะ
เคยที่ที่ผ่านมา
อ๋อเคยก็เคยแสดงหนังตอนช่วงเด็กค่ะ มีเรื่องอาม่าแล้วก็เรื่องจักรแลน ค่ะใช่ตอนเด็กเลย
และต่อจากนั้นมาก็ผลผลงานก็เงียบ เพราะผมให้เรียนก่อนนะครับ
แล้วแล้วเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ผมผมดูแล้วเอ้ยมันทำไมเหมาะเจาะอย่างนี้ น้องพลอยเนี่ยชื่อจริงมงกุฎเพชร น้องมิลลี่เนี่ยชื่อจริงสิริชดา เป็นของที่เป็นมงกุฎอยู่บนศีรษะทั้งนั้นเลยซึ่งมันมีอะไรพอดีเลย
วันที่เรา cast cast น้องผู้หญิงเนี่ยก็มีมีหลายคน จนมาถึงน้องมิลลี่ผมก็อ่านชื่อ สิริชดาชื่อคล้ายๆอารมณ์เดียวกับลูกสาวเราชื่อมงกุฎเพชรก็เกี่ยวก็เลยถามคุณแม่เขาว่าสิริชดาแปลว่าอะไรคือ มงเอ่อมงกุฎมงคล เออ ก็นึกขึ้นได้ว่าตัวละครตัวนี้ยังมีตัวเดียว เวลาเข้าซีนพี่โน้ตบอกว่ามันจะดูวงเว้งไป
อ่าฮะเพราะมันต้องมาเจอนี่ไอ้สามลิงนี่ด้วยไง อ่าเรื่องเรื่อง
ก็เลยควรจะมีเพื่อน เออคือเป็นคู่หูกันอะไรกันในเรื่อง
แล้วมีมีพระเอกคนนะเรายังไม่เปิดดูไว้เซอร์ไพรส์
อ่ะเด๋อ
เด๋อ
พระเอกของเรื่อง
ดังเหมือนเดิม
บังแล้วแบบบังไหม
ไม่จะเป็นแขก
ผมเป็น
น้องแบงค์ลูกอะเด๋อ
ไม่ไม่ใช่โอ้โหลูกนี้ภรรยาผมแย่เลยเนี่ย
บอกไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้
พระกินพระกินใช่ไหมคะ
เออพระ
เป็นเป็นเป็นอะไรก็ได้ฮะถ้าได้มีส่วนร่วมกับเขาอะ
ครับ
ชอบ
อย่างน้องพลอยตื่นเต้นไหมลูกมาเล่นเรื่องนี้
ตื่นเต้นค่ะเพราะว่า
อืม
เขาเรียกว่าห่างหายไปนานมากแล้วก็พอแบบว่าพอโตขึ้นพอได้มีโอกาสก็แบบว่ารู้สึกตื่นเต้นค่ะ
ร่วมงานกับคุณพ่อจะเกรงไหมคะ
อ่า ไม่ไม่เก่งนะคะใช่ถ้าร่วมงานกับคุณพ่อน่าจะไม่เก่ง
แต่คุณพ่อเขาไม่ได้เสนอนะเรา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 ประชุมกัน ประชุมก็เอาเอาตัวตัวมาเล่นเป็นหมวยเนี่ยเราก็เลือกเลือกปุ๊บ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 เลือกตัวพระเอกเลือก
เขายังเลือกเขาพวกเรายังเลือกไม่ได้ แต่ผมคิดว่าใครก็ได้ตัวนี้อ่ะเราก็เลือกเลือกเอา ก็หาข้อสรุปไปได้ ผมก็เลยพูดไปปล่อยมาลอยๆเอ๊ะลองลองกดเอ่อไปไปชมมงกุฎเพชรสิ
ชง
เขากำลังเปิดเขากำลังเปิดเอ่อแคสกันอยู่
อะไรอย่างนั้น
โปรไฟล์โปรไฟล์อะไรอย่างเงี้ย
ลองให้ดูเฉยๆนะก็ดูไปบอกไม่ใช่นะ ผมให้ดูเอาเสียงฮาเฉยๆในห้องประชุมกัน
อ๋อสรุปได้จริง
ผมปิ๊งเลยผมปิ๊งเลยหลังจากนั้นผมบอกเฮ้ยเอาเอาหลานมา ส่วนส่วนบุหรี่นี่ลูกลูกหนงชาตินี่นะ
อยากได้ยิน
อาสามคนเลยตัวตัว
มานี่เลย
อันนี้
ตัวความหวังเรา
อันนี้เราก็ไปรับจากที่ทำงาน ยูทูบ ก็มา
โอ้ ช่องอะไรนะช่องอะไรนะ
ต้องยังแบดแล้ว
เราไม่ได้ไปดึงจากคอนเสิร์ตมาเลยเนี่ย
โอ้
เอาไง
งานนี้นี่แล้วเขา
มีไปรับที่ถ้ำกระบอก ไปบำบัดมาแล้ว
บะหมี่โหน่ง
บะหมี่โหน่งไปพวกบะหมี่โหน่งมา
เป็นไง
อ่ะอยากได้ยินเสียงสามหนุ่มอ่ะความรู้สึก
กดดันไหมเนี่ยตัวความหวังเลยเนี่ยสามคนนี้ตัวความหวังแล้วเนี่ยฮาแน่นอน
ครับสำหรับผมผมก็ผมจะตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าพี่ๆเขาเคยเคยเล่นหนังก่อนอย่างพี่บุหรี่ก็มีลูกตลกผมไปไกลต้นของตอนนั้นผมมีเขาก็มีผลงานเคยเล่นหนังอะไรมาก่อนแต่ส่วนผมมาเป็นเรื่องแรกเลยครับก็ตื่นเต้นมากๆก็ดีใจตั้งแต่ลุงโน้ตกับลุงโน้ตมาบอกก่อนตอนแรกพ่อเขาคือพ่อเขาไม่ค่อยให้ผมไปเล่นหนังหรือว่าอะไรอย่างงี้แล้วมีลุงโน้ตหัว ลุงโน้ตลุงโน้ตมา
พูดพูดเลยคือพ่อไม่ส่งเสริม
เขาไม่ค่อยแบบดันลูกอะให้ให้ให้อะไรอย่างเงี้ยให้ให้เราทำ YouTube แล้วแบบเผื่อมีโปรเจกต์ลุงโน้ตเขามาสนใจก็ค่อยคุยคุณพ่ออะไร
อย่างมิกมิกมีสอนแบบขิงเขาหน่อยไหมสอนเขาเป็นรุ่นน้องหน่อยไหม
ไม่มีครับคือคือรู้ใจกันอยู่แล้วเล่นเล่นเป็น character เลยก็ดีครับเหมือน
บอกเลยบอกเลยผมเอาตัวไม่รอดเลยนะ
ใช่ครับผมยังเอาตัวไม่รอดเลยครับไม่ได้เล่นมาประมาณสามปีแล้ว
บุหรี่ลูกสู้เขาได้ไหมลูก
ผมก็ไม่ได้เล่นประมาณห้าหกปีแล้วครับ
แล้วไม่ได้มาจากถ้ำกระบอก
มาจากร้านบะหมี่โหน่งครับ
ส่วนส่วนแบงค์แบงค์ลูกชายผมก็มาเป็นผู้ช่วยด้วย แล้วก็ในมาเป็นผู้ช่วยมันก็มีมีบทที่เฮ้ยใช้แบงค์ลงไปเล่นอ่าเขาจะอยู่อีกกลุ่มต่างจากกลุ่มของของสามสิงห์นี่ก็มาเป็นมาเป็นผู้ช่วยที่ช่วยผมในหน้างาน เพราะว่าผมกับเท่งเนี่ยจะต้องอยู่หน้าเซตเยอะไงก็ให้เขามาเป็นผู้ช่วยตรงนั้นด้วยนะฮะ
ก็คือหาแน่นอนกระบวนการทั้งหมดจะได้ดูกันตอนไหนถ่ายทำเนี่ย
เริ่มถ่ายอ่าสามเมษา สามเมษาเราจะถ่ายถ่ายไปแล้วถ่ายเอาเลิกเอาชัยตามเลิกเสร็จแล้วก็อาจจะหยุดสงกรานต์ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะเริ่มลุยต่อแต่ไม่รู้ว่าหลังสงกรานต์วันไหนเราก็จะลุยต่อ แล้วก็ตอนนี้กำลังออกแบบงานสร้างแบบอย่างที่บอกอะ ผมกระเท่งแล้วก็ทีมงานคิดตรงกันว่าไม่อยากให้ให้หนังพระเนี่ยมันมีภาพเดิมๆไม่ใช่เดิมๆไม่ดีนะมันดีแต่คราวนี้ ไอน์สไตน์บอกว่าถ้าคนเราทำอะไรเดิมๆ ผลลัพธ์มันก็จะเดิมๆ ดังนั้นเราไม่อยากทำอะไรเดิมๆเพราะว่า ไอน์สไตน์เขามาบอกผมว่า อย่าทำเดิมๆอันนี้เป็นคำของไอน์สไตน์เลยนะ
สรุปแล้วคือเราไม่ฟังคำของไอน์สไตน์เขา เราฟังคำเราเลยแหละ
นี่แหละแล้วก็ได้ได้คุยกันแล้วก็มันเห็นพ้องต้องกันว่าเฮ้ย production design เนี่ยมันมันต้องดี แต่ละซีนเราอยากให้คนดูหนังหลวงพี่เท่ง Come Back เนี่ย ผมอยากให้คนดูที่เข้าไปดูเราเนี่ย สบายหูสบายตาในเรื่องแสงสีเสียงอะไรต่างๆที่ที่เราเราต้องการอยากอยากให้เป็น
ไอ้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 ตรงนี้อ่ะ มันก็เหมือนเป็นการโชว์ เหมือนเราจะโชว์แต่ผมกล้าพูดเลยว่า เราไปดู เราดูหลวงพี่เท่ง Come Back นะส่วนผมผมรู้สึกได้ว่าเฮ้ยภาพมัน ไม่อยากเหมือนเดิมอ่ะ คือแม้หลวงพี่เท่งหลวงพี่เท่ง มันเป็นภาพยนตร์ ชาวบ้านชาวบ้าน ใช่ป่ะชาวบ้านชาวบ้านอ่ะแล้วการที่หลวงพี่กลับมาครั้งนี้ พอได้ไปถึงงานมองเห็นภาพหนึ่งภาพสวย ภาพจะจากที่เราคิดไว้เฮ้ยมันมันไม่ใช่หลวงพี่เท่งเลยนะ มันเป็นภาพอีกอารมณ์หนึ่ง และการที่กลับมาครั้งนี้มันเหมือนตั้งแต่หลวงพี่เท่งภาคแรกอะผมผมผมไม่ไม่ใช่ภาคแรกหลวงพี่เท่ง ผมบวชได้ผมเท่งเทิงบวชได้บวชได้เพราะอุปัชฌาย์
โอ้สาธุ
พี่โน้ตเป็นคนบวชผมอุปัชฌาย์และผมก็มาจำวัดที่ไหนก็มาที่พระนครฟิล์ม มันเป็นการลงตัวถ้าแล้วการกลับมาอีกครั้งเนี่ยแน่นอนมันก็ต้องมา หลวงพี่เท่งก็ต้องหาอุปัชฌาย์มาที่ส่งแล้วมันก็กลับมาทำที่นี่ที่พระนครฟิล์มมันเหมือนเป็นการลงตัว ทุกอย่างคือไม่ว่าจะเป็นมุกอะไรก็ช่างเนี่ยผมกับพี่โน้ตได้คุยกัน ผมชอบพี่โน้ตอย่างหนึ่งวันที่เราเริ่มทำงานกันผมบอกพี่โน้ตพี่ผมขอมีส่วนส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องบทด้วย อย่างมากเลยแหละ อย่างมากเลย อะไรที่ผมพูดไปพี่โน้ตไม่เอา เอาผมไปคุยกันเออใช่เฮ้ยพี่โน้ตเฮ้ยพี่ไม่เอากับพี่เนี่ยมันจะยืดไป พี่โน้ตคือออหมด ทุกอย่างคือเราคุยกันเราไม่ใช่ว่าพี่โน้ตเชิญยิ้มนี่คือที่เชิญนะ เราไม่คุยกันเราคุยกันด้วยความเข้าใจกัน
แสดงว่าปัญหาเรื่องทะเลาะกันทำงานด้วยกันไม่มีใช่ไหมคะ
มีก็ไม่บอก
มีเรื่องเงิน
มีอยู่แล้ว
ก็ได้ดูกัน
ใช่ไอ้โปรแกรมฉายคงคง
ก็อยู่ที่ที่พระนครฟิล์มฮะ แต่ใจใจผมอยากเข้าตุลา
เพราะว่า
ไม่รู้
เนี่ยเหตุผล
เพราะว่า ตุลาน่าจะดีอ่ะผมคิดงี้แต่ก็ดูก่อนว่าถ้าเราเราไปชนกับกับหนังไทยของใครเราก็ไม่อยากชนกับใครแล้วฮะเราก็คือคือต่างคนต่างต่าง
ดับเครื่องชนเลยหลวงเท่ง แบ็คมาแล้วอ่ะ
แต่พยายามจะให้ให้ ให้ทันเดือนตุลาอันนี้พูดกับเฮียจุ้ยธนพลธนารุ่งโรจน์เจ้าของพระนครฟิล์มไว้ว่าเฮ้ย ผมอยากจะเข้าตุลานะตุลานะ
อ่ะเดี๋ยวเราติดตามขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอช็อตเท่ได้ไหมคะ